สวัสดีครับ โครงการนี้นะครับเราชื่อว่าโครงการปั้นดาวนะครับของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยศูนย์แห่งความเป็นเลิศวิสาหกิจนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พนมกรขวาของนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์และเป็นผู้ดูแลโครงการนี้นะครับ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ครับในโครงการปั้นดาวก็คือเราต้อง ทางด้านของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมทางด้านรัฐบาลมีนโยบายในการที่จะ ยกระดับผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นที่รู้จักให้ก้าวหน้านะครับให้ก้าวหน้าให้เติบโตขึ้นไปนะครับอย่างมั่นคงนะครับและสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับทางด้านของผู้ประกอบการลดต้นทุนต่างๆนะครับ ในตัวของวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยเราก็จะมีลักษณะของการที่จะเข้าไปในการพัฒนานะครับผู้ประกอบการเพื่อยกระดับนะครับของผู้ประกอบการ ที่เป็น วิสาหกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ดีบริษัทห้างร้านก็ดีหรือจะเป็นวิสาหกิจชุมชนก็ได้หรือจะเป็นบุคคลผู้จดทะเบียนรายเดียวก็ได้หรือจะเป็นกลุ่มของเครือข่ายเกษตรกรก็ได้ที่มีการจดทะเบียนนะครับแต่ว่า ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้จะต้องมี เป็นเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอาจจะเป็นที่รู้จักในจังหวัดอาจจะเคยได้รับรางวัลอาจจะ เป็นที่รู้จักของประเทศหรือ เป็นการแนะนำมาจากทางด้านของหน่วยงานอื่นซึ่งมีเป็นที่รู้จักในหน่วยงานในจังหวัดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวของโครงการนี้นะครับเราก็จะรับทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่ว่าเราก็จะมีการคัดกรองนะครับผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับทั้งหมดอยู่ สี่สิบห้า กิจการด้วยกันนะครับ ใน สี่สิบห้า กิจการเนี่ยนะครับที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะแบ่งออกไปเป็น สาม ด้านนะครับก็คือในด้านแรกเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการนะครับหรือด้านการสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่จากวัตถุดิบหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ในตัวของด้านนี้นะครับเรารับอยู่ที่ สิบห้า กิจการนะครับใน สิบห้า กิจการเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่โดยการนำตัวของภูมิปัญญานะครับของท้องถิ่นโดยการนำตัวของเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับนำมาทำการสร้างตัวของเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อนำออกไปสู่ในตัวของตลาดนะครับซึ่งอาจจะมีการทำตัวของต้นแบบบรรจุภัณฑ์บางส่วนนะครับเพื่อที่จะให้ได้รูปลักษณ์ที่เหมาะสมนะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็อย่างเช่นที่เราเคยทำผ่านมาแล้วนะครับ เราก็มีการนำตัวของ สมุนไพรเนี่ยนะครับมาทำการ ทำการผลิตนะครับเป็น เป็นเจลเป็นเซรั่มเป็น ครีมนะครับเป็นมาร์กหน้าเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆโดยการใช้เทคโนโลยีรวมถึงอย่างเช่นการสกัดตัวของสารที่มีอยู่ในใบใบพืชอย่างเช่นใบหม่อนที่มีโปรตีนเราก็ใช้โปรตีนจากใบหม่อนการทำไข่นะครับให้เป็นไข่ขาวไข่ผงสำหรับในกรณีที่เป็นคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับหรือเป็นโรคไตที่สามารถจะรับทานได้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัวของเรื่องของการพัฒนาตัวของผลิตภัณฑ์นะครับ ในที่สองนะครับเป็นเรื่องของการออกแบบหรือวิทยาศาสตร์นะครับหรือนวัตกรรมมาใช้นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าหรือลดความสูญเสีย ในตัวของในตัวของตรงนี้เราก็จะรับอยู่ที่สิบห้ากิจการนะครับในสิบห้ากิจการเราก็จะเข้าไปทำการพัฒนาแนะนำนะครับแล้วก็นำพาผู้ประกอบการในการที่จะทำการปรับปรุงตัวของอุปกรณ์เครื่องมือหรืออาจจะมีนวัตกรรมใหม่ๆใส่เข้าไปเพื่อที่ทำให้เกิดการ ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนแล้วก็รวมทั้ง รวมทั้งการสร้าง ประสิทธิภาพเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับอันที่จะเป็นเป็นผลในการที่จะเพิ่ม ยอดขายได้ในอนาคตนะครับจะยิ่งสถานการณ์ แบบนี้นะครับสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่อย่างเช่นสถานการณ์โควิดนี้นะครับ ทางด้านของกิจการเนี่ยนะครับหลายๆกิจการก็เป็นโอกาสนะครับในการที่จะทำการพัฒนาตัวของอุปกรณ์เครื่องจักรของเราที่อยู่ภายในเนี่ยนะครับให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพื่อรองรับหลังจากภาวะวิกฤตผ่านไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะทำสามารถที่จะทำการผลิตนะครับได้ทันทีเพราะว่าหลังการผ่านการผลิตไปเนี่ย น่าจะมีการ ใช้ อุปกรณ์หรือใช้ตัวของสินค้าเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยนะครับใครที่มีการเตรียมการไว้เนี่ยก็น่าจะทำให้สถานการณ์นี้ได้ดีขึ้นซึ่งในการแข่งขันในอนาคตนะครับเรื่องของต้นทุนจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการเราก็จะมีการลดตัวของต้นทุนเราก็จะใช้นวัตกรรมเข้าไป ในบางที่นะครับนวัตกรรมที่เราเคยใช้อย่างเช่นเราก็เอาระบบควบคุมอัตโนมัติเนี่ยเข้าไปช่วยในการใช้งานนะครับทำให้สามารถที่จะลดกำลังคนได้นะครับแล้วก็บางครั้งเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการในการทำงานนะครับเพื่อที่ทำให้ลดตัวของกำลังคนลดตัวของการใช้ที่สิ้นเปลืองนะครับทำให้ต้นทุนลดลงอย่างมากนะครับส่วนในหมวดที่สามนะครับก็คือเรื่องของการนำเทคโนโลยีหรือเครื่องมือนวัตกรรมเพื่อให้ได้มาตรฐาน นะครับตัวนี้คำว่าให้ได้มาตรฐานเนี่ยเรารวม มาตรฐานอย่างเช่นมาตรฐานอย มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพัน มาตรฐาน จี เอ็ม พี มาตรฐานฮาลาลหรือมาตรฐานการทำงานในตัวของสถานประกอบการเองนะครับซึ่งตัวของมาตรฐานเหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็พร้อมที่จะนำพาให้ได้ถึงมาตรฐานถึงได้ใบรับรองนะแต่ว่าผู้ประกอบการนี้ต้อง มีความพร้อมมีความตั้งใจจริงๆนะครับเราจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่สามารถพาท่านทำได้หรือถ้าเกิดท่านไม่อยากได้ตัวของ มาตรฐานถึงการรับรองท่านอาจจะสร้างมาตรฐานที่เป็นคู่มือมาตรฐานการทำงานที่อยู่ภายในโรงงานอันจะสามารถที่จะถ่ายทอดตัวของมาตรฐานเหล่านี้ไปสู่พนักงานเมื่อกรณีที่เรามีการรับพนักงานใหม่เข้ามาเราก็จะสามารถถ่ายทอดได้นะครับลดเรื่องของการเรียนรู้ทำให้สามารถเมื่อรับเข้ามาพนักงานรับเข้ามาแล้วสามารถทำงานได้เลยทันทีนะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวของในโครงการของเราเพราะฉะนั้น หลายๆโครงการหลายๆหลายๆสถานประกอบการที่เคยเข้าร่วมโครงการกับเราก็จะเห็นว่าจะมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับได้ ได้เทคโนโลยีได้นวัตกรรมได้วิธีการใหม่ๆในการทำเพื่อทำให้กิจการนั้นเกิดความก้าวหน้า ในการรับสมัครนะครับเราก็จะมีการรับสมัครหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกนะครับเราจะสมัครผ่านทาง คิว อาร์ Code นะครับผ่านทาง Facebook นะครับแล้วก็ ไลน์ นะครับในทางที่สองเราก็จะทำเว็บไซต์นะครับก็คือในตัวของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 นะครับโครงการปั้นดาวมขหกสาม ดอท คอม นะครับแล้วก็ใน ในนี้ก็จะเป็นตัวของช่องทางการรับสมัครแล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่สมัครผ่านนะครับโดยการสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณปิยากรสุวรรณธาดานะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก หก ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ เลขโทรสารนะครับก็คือ ศูนย์ สี่ สาม สอง ศูนย์ สี่ สาม หก ศูนย์ ทางด้านของอีเมลนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่ บี ไอ แซด อี เอ็น นะครับ KKU แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นตัวของรายละเอียดของโครงการ สำหรับผู้ประกอบการที่ยังลังเลอยู่นะครับ อันนี้ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับในการที่เราจะพัฒนาเพราะว่าเราจะเห็นแล้วว่า สถานการณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีในเรื่องของอะไรพวกนี้ก็ดี การแข่งขันเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับแล้ว ลูกค้าเองเนี่ยนะครับเริ่มมีความต้องการที่ได้สินค้าที่มาตรฐานและถูกต้องรวดเร็วนะครับในในโครงการของเราเองเนี่ยนะครับเราก็มีส่วนในการที่จะส่งตัวของผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยนะครับลงไปร่วมกันในการพัฒนากับท่านนะครับนะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นสำหรับกรณีที่ผู้เชี่ยวชาญลงไปท่านไม่ต้องจ่ายนะครับแต่ว่าถ้ามีกรณีของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการปรับปรุงส่วนนั้นก็คือจะต้องเป็นภาระของทางท่านนะครับ ครับก็เรามั่นใจว่าเราจะพาท่านก้าวไปสู่ความเป็นเลิศนะครับทางด้านของ ธุรกิจได้เป็นอย่างดี